ทำไมจีนคุมเข้มวิดีโอกินโชว์ ซึนนา อินฟลูเอนเซอร์ชาวเกาหลี หรือที่รู้จักกันในนามเอไบที่มีผู้ติดตามใน TikTok มากกว่า 6 ล้านคน เพื่อจะเข้ามาดูเธอกินอาหารจานยักษ์ด้วยท่าทางอร็ดอร่อย และเธอทำวิดีโอกินโชว์ไปแล้วมากกว่า 270 คลิปในช่วง 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา คลิปวิดีโอประเภทกินโชว์ หรือการแข่งกินเร็ว กินจุ แข่งกันอัดอาหาร กินแล้วเหลือทิ้ง หรือบางคนกินจุมากเกินความต้องการของร่างกาย คลิปกินโชว์เริ่มขึ้นเมื่อประมาณ 10 ปีก่อน และได้กลายเป็นที่นิยมอย่างมากในเอเชีย แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลจีนกำลังคุมเข้มวิดีโอลักษณะนี้ เหตุผลก็เพราะว่าจีนมีโครงการจานสะอาด ซึ่งต้องการให้ประชาชนเห็นคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสม และตามความจำเป็น โดยโครงการนี้เริ่มขึ้นจากการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ขอให้ทุกคนเตรียมอาหาร และตักให้พอดีกับความต้องการรับประทานอาหารให้หมด อย่ากินทิ้งขว้าง เพื่อแก้ปัญหาอาหารเหลือทิ้ง โครงการจานสะอาดเริ่มขึ้นหลังจากที่โควิด-19 ได้ส่งสัญญาณเตือน เรื่องคุณค่าของอาหารที่ไม่ควรเหลือทิ้ง และจีนให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงทางอาหาร ในแต่ละปี อาหารกว่า 1,300 ล้านตัน หรือ 1 ใน 3 ของอาหารที่ผลิตได้ทั่วโลก ต้องกลายเป็นขยะอาหารที่ถูกทิ้งไปอย่างสูญเปล่า ในขณะที่คนกว่า 830 ล้านคนทั่วโลก กลับประสบภาวะอดอยาก และสร้างก๊าซเรือนกระจกถึง 8% สำหรับประเทศไทยกว่า 60% ของขยะมาจากขยะอาหาร คนไทย 1 คนสร้างขยะอาหารสูงถึง 254 กิโลกรัมต่อปี เอินเวย์ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงในการรณรงค์ทานอาหารให้หมดจาน โดยเริ่มจากตัวเราเอง บริโภคทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม ไม่รับประทานอาหารมากเกินความจำเป็น เพื่อรักษาความสมดุลของสุขภาพ ช่วยกันลดปริมาณขยะอาหาร ก็สามารถช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก ลดภาวะโลกร้อนได้ค่ะ ติดตามเอินเวย์ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ ช่วยคุณมีสุขภาพสมดุลแข็งแรงได้ทุกวัน ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399